โอ้ครับผมมาพ้อขอนเห็ดปลายขาวครับผม
ปลายขาว
แม่นครับปลายขาวครับ
ลูกคนนี้เนี่ย อ้าว
งามครับขอนนี้ครับ แม่นครับ
งามๆ เลยเนาะ
อันต่อไป
อีกจ้ะ
3 2 1 สวัสดีครับผม
สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านเนาะจ้า ที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกคนทุกท่านครับผม
ทั้งที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะจ้า
ครับผม
วันนี้พ้อกันวันที่ 18 น้อยเนาะ
แม่นครับ
18 ธันวาคม ปี 66 จ้าพี่น้อง วันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็พาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าล่ะจ้า แต่ว่า
มื้อนี้เฮามาภูเขาเนาะ มื้อนี้เนาะ มาปีนภูปีนเขาครับผม
จ้า เห็นเพิ่นได้เก็บเห็ดบดขอนเนาะ
ก็สิมาตามเบิ่งครับผม
เฮาก็มาตามเบิ่งเห็ดบดขอนพี่น้อง แต่ว่าก็จักสิได้สิหมานหรือบ่เนาะจ้า จักสิมีน้อยมีหลายปานใด ก็บ่ทันฮู้จ้า ก็ไปลุ้นไปชมกับแม่กิ๊กพ่อกิ๊กเลยจ้า ว่าสิได้สิหมานบ่เนาะจ้า สิได้พอแกงบ่เนาะจ้า เห็นเพิ่นได้ก็ เพิ่นก็ว่าออกบ่หลายปานใดเนาะจ้า ไปตามลุ้นเบิ่งจ้าว่าสิได้บ่จ้า ไปกันจ้า
ไปนะครับผม มื้อนี้มาภูจอง ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีเด้อครับผม ไปครับผม ไปลุ้นเบิ่งครับผม ขึ้นมาเปิดงานเลยครับผม ขอนแรกแหกหมานแม่กิ๊กมื้อนี้ครับผม เห็ดบดเด้อครับมื้อนี้ เห็ดบด เห็ดโลม เห็ดขอน แต่ก็ออกบ่หลายเด้อครับพี่น้อง นี่ครับ
ดอกก็พอดีเนาะ
พอดีงามๆ อยู่ครับ
จักสิได้หน่อยได้หลาย โอ้ ขอนยังเปียกอยู่เลยอะ
ขอนยังชุ่มอยู่เนาะ
แม่น
เพิ่นเริ่มออกมา ทยอยออกมาหน่อยๆ ครับผม บ่เพิดคืองวดก่อนเนาะ
แม่น แต่ที่เฮาเห็นไว้เขาเจ้าก็ไต่เอาเบิดละ
แม่นครับ
เห็นไว้แต่มื้อก่อนที่ขึ้นมาเก็บเห็ดเผิ้งดำหน่อยเนาะ
แม่นครับ แต่อ่อนๆ อยู่เด้อครับ
อ่อนจ้ะ แต่บ่หลายเท่ารอบก่อนหน่อยเนาะ
แม่นครับ ห่างๆ ออกในป่ายครับผม
เห็ดกระด้างนะพี่น้อง
ดอกใหญ่ครับ
ดอกใหญ่แฮง
เอ้ย
ออกในโตหน่อยเนาะ
แม่นครับ
สะออนเป็นดอกใหญ่นะพี่น้อง ก็เลยสิเก็บเอาค่ะ อันนี้อมตะนิรันดร์กาล เก็บได้บ่มีปัญหาเลย
เออ
โอ้ย สี่ดอกนี่ซุปอิ่มเลยจ้ะ สี่ดอกนี่เกิดในหากเนาะ
นี่ครับ พูดแบบงามเลยครับ
ใส่กระตาแนวกินไปก่อน เต็มเลยสี่ดอก เต็ม
โอ้ ครับผม มาพ้อขอนเห็ดปลายขาวครับผม
ปลายขาวเนาะ รุ่นนี้เนาะ
แม่นครับ ปลายขาวครับ
ลูกข่อยเป็นพญา
นั่น
นี่เนาะ
มันก็มีแมง
มีมดนี่ บ่ค่อย
มีมดมาแคะครับ บ่ค่อยสวยปานใดครับผม
บ่สวยคือรอบแรกเนาะ
แม่นครับ รอบนี้คือสิมีปลายขาวก่อน ผมก็บ่เข้าใจคือกันเด้อครับ อันนี้
ดอกน้อยๆ นี่บ่หลาย
แม่นครับ
โอ้ย มดเพิ่นมากินหนอนเต้น้อยเนาะ มดหลายแฮงพี่น้อง
นี่ครับ เก็บไปพอได้ซุปครับผม
โอ้ ลุ้นซุปเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับผม ปลายขาวครับผม เมื่อกี้ที่เขาซุป เออ นี่ครับ
อ้ายอย่าเหยียบขอนเห็ดนะแม่กิ๊กเด้อ สิหัก เพราะว่ามันผุ
มันผุเนาะ ก็หลายเด้อครับผม ไปฮอดพู้น
หลายเติบอยู่ค่ะ
ห่างๆ อยู่ครับ แค่นี้แต่เป็นปลายขาวอยู่ครับผม
บ่แม่นรังเขียวเนาะ
บ่แม่นรังเขียวครับผมนะ
จ้ะ
นี่ครับผม
ปลายขาวนี่ซุปแซ่บ
แม่นครับ ซุปแบบอ่อนๆ เนาะ
แม่นจ้ะ ซุปบ่แห้ง
มดงามดำเนี่ยครับ มาแคะดอกเพิ่น เฮ็ดให้ดอกบ่งามปานใดครับผม แต่ว่าทางใต้ท้อง
หลังเพิ่นนี่งาม
งามอยู่ครับ
หลังยังอ่อนนะคะ
ครับ
จ้ะ
เห็ดอ่อนก็เก็บมาเห็นปลายเดียวเนาะ บัดนี้ก็หามาเรื่อยๆ ก็บ่ค่อยเห็นเด้อครับพี่น้อง
แม่น
เพิ่นบ่ทันออกหลายก็บ่ฮู้เด้อครับผม
ก็รอคิดว่าออกบ่ทันหลายนี่ยังขอนยังเปียกอะ
ขอนยังสูงแห้งอยู่เนาะ
แม่น ใหญ่ๆ แม่มองอ่ะ หามาอีก หลายๆ ขอนบ่ค่อยมีเนาะ
แม่นครับ หามาหลายขอนแล้วครับ บ่มี
มาผ่านมาหลายขอน เคิ่งภูล่ะพี่น้อง บ่ค่อยมีเห็ด ออกบ่ทั่ว ออกบ่หลายคือรอบบางหันหน่อยเนาะ
แม่นครับ ครับ เพราะว่าขอนก็ยังซุ่มอยู่ดอกครับ คิดว่าสิออกอีกอยู่ครับ
ซุ่มสิออกอีกอยู่บ่จัก หรือสิลอยออกย้อนๆ แบบนี้เรื่อยๆ จน
บ่คือรอบแรก
จนเบิดก็บ่
รอบแรกอลังการเนาะ
รอบแรกออกอลังการอีหลี ไปไผไปก็ได้
ไปเบิ่งขอนอลังการก็บ่มีครับ รอบนี้
งามอยู่แล้ว มาเนี่ยมา โอ้ย มดกัดเนาะ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย แย่งกับมดงามดำครับผม นะ พอได้ซุปได้แกงอยู่ดอกครับผม เล็มไปเบิ่งครับ
เพื่อขอขอนงามเนาะ
บ่เทื่อพ้อขอนงามนำเพิ่น ขอนนี่ก็ปลายขาวไป
ปลายขาวแต่บัวมักแกงก็แกงได้
นี่ครับ งามอยู่เด้ครับ นะครับผม
พุ่นอีกอ่ะ
อาจหลังจะบ่งาม แต่ว่าท้องงามครับผม ต่อขอนเก่าแล้วครับผม อ่อนเนาะ ทั้งปลายมันก็อ่อนครับผม อันนี้
นี่ตัวสิแทงใหม่นี่ดิอ้าย
นี่บ่
นี่
โอ้ย
กำลังเป็นตุ่มนี่ เพิ่นสิใหญ่บ่
สิแทงใหม่ก็หน่อยเนาะ
จ้ะ
เอาเล็มหาเบิ่งล่ะครับมื้อนี้ น่า กายเครื่องตาแล้วครับ เพราะว่าเพิ่นดอกใหญ่นะครับ
นี่ก็มีอ้าย
ที่เป็นอ่อนครับตัวนี้
อ่อน
อยู่ปลายอีหลีครับ ลงมาปลายเพิ่น
แต่ว่าดอกนั้นบ่อวบคือรอบแรกอีหลีพี่น้อง
แม่นครับ
ดอกน้อยๆ บางๆ จ้ะ
หน้านี่น่าจะดอกหนาเนาะ
บ่หนา น้อยๆ บางๆ
หลอดไปหลอดมาอยู่นี่แหละครับ ขอนเก่า
ๆ หลายดอกอยู่เลย
แม่นครับ
อันนี้แกงได้จ้ะ
ตัวนี้เป็นขอน
ปลายเพิ่นนั่นน่ะ
แม่นครับผม ไม้ทับกันเด้อครับ อยู่นี่นี่
ทั้งขอนสีทั้งขอนแขนเนาะ
แม่นครับผม นี่เป็นขอนแคนบางหันเก็บขอนสีครับผม
อันนี้เก็บออกเป็นเอาค่ะขอน
แม่น
ไป อ้าว ขอนนี้ก็มีอยู่ตัวละจ้า
งามครับขอนนี่บาดนี้
งามเนาะ
ขอนสีคือเก่าเด้อครับ
เริ่มเลยเด้อ
เอาเลยแม่กิ๊ก งามๆ ครับผม
แต่ว่ามันบ่แม่นรุ่นปากปิงเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่า
อ่อนอยู่ครับ
แกงค่ะ
บานใหญ่
แกงค่ะ อันนี้ใบหูค่ะ
แล้วแต่ผู้สิแกงก็ได้ ซุปก็ได้เนาะ
นี่จ้ะ
แต่ว่านี่อ่อนเด้อครับ
อ่อนค่ะ อ่อนกว่าบางหันด้วย
แม่น ก็มีขอนละส่ำนี่แหละครับ กับอยู่หันอีกแน่ หม่องละหย่อมสองหย่อมครับผม เก็บเล็มไปเรื่อยๆ ครับผม
ให้หลายคือรอบก่อนบ่หลายเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่ามีให้เก็บก็ดีแล้ว มื้อเช้าขึ้นมา อุ้ย เครื่องผู้บ่ทันได้เฮ็ดอยู่พี่น้อง บ่มีเลย
ย่างเข้าขอนใดก็บ่มีเนาะ
พ้อหมู่มานำกัน หมู่ก็ว่าบ่มีเนาะ
แม่นครับ
ท้อขนาดพี่น้อง <laughs> แม่กิ๊กว่าสิกลับหรือจั่งใด คุยกันอยู่ค่ะบางหัน ว่าไปเบิ่งขอนนี่ก่อน แม่กิ๊กว่าจั่งกลับ
มาขอนที่อลังการที่เฮาเก็บหลายๆ นั่นผัดบ่มีเนาะ ก็สิท้อแฮง
แม่นจ้ะ
พุ้นอีกเด้อครับ ทางปลายเพิ่น
ไป
ทางปลายเพิ่นครับ กับตัวมีปลายขาว ตัวมีแกง เดี๋ยวจะออกแนวใดครับผมรอบนี้
จ้ะ
พีกไม่ใช่ นี่ครับ
บาดนี้รุ่นน้อย
รุ่นน้อยครับ อยู่นำกันนี่ครับ
แต่ก็มีบ่หลายเด้อพี่น้อง รุ่นน้อยนี่เนาะ
เนาะ ตัวนี้เหรียญบาทครับ รุ่นเหรียญบาท
ปากปิง
ปากปิง เอ้า พอได้เล่มไป อ๋อ เจาะๆ อยู่ดอกครับ
จ้ะ
ข้างกันทั้งข้างนี่พัดมัน
ใบหู
ใบหูบาดนี้ เอ้า นี่ขอนเดียวมีทุกรุ่นครับ อ้าว ที่เต็มตาพอดีเลยครับ ตาหน่อยเต็มแล้วครับ ตาหนึ่ง อุ้ย พี่น้องบาดนี้ พออีกแล้วครับ
นี่เนาะ ขอนี่ก็ได้เนาะ
ห่างอยู่แต่ว่าห่างงามครับผม
เก็บเลยดีบ่
จ้าจ้า ตัวนี้ซุปครับ
ปลายขาว
ทางใต้ ปลายขาวซุป นี่เด้ ซุปคือกันบ่นี่
แกงอะ
แกงเนาะ โอ้ มีแกงมีซุปอยู่นำกันเด้อครับ
หลายรุ่นเลยค่ะ จะออกจังได โอ้งามนี่ล่ะอ้ายนี่
เนาะเดี๋ยวดอกสองดอกนี้ก่อนแม่กิ๊ก
นี่งามค่ะแกง
ตะเปาะนี่
สามดอกค่ะ
เนาะ
จ้ะ
นี่ครับก่อนนี่ เดี๋ยวว่าก็สิบ่พึกแบบหลายเด้อครับ
บ่หลายเท่าเก่าเนาะ
แม่นครับ น้อยๆเอาไว้ก่อนก็ได้เด้อครับ
ไม่ใช่ย่านนอนกินเบิดครับไม่คิดจะเลยเก็บ
<laughs>
อันนี้รังเขียวแล้วค่ะนี่
หลังเขียวก็มีบัด หลังเขียวก็บ่แม่นเห็ดกระด้างเด้อครับเป็นหลังเขียวอ่อน หลังเขียวบ่แข็งเนาะ
แม่นค่ะแต่ว่าค้อนยังเปียก เปียกจนอัน โอ้ยคุณนะรังเขียวก็กระดาษแท้
โอ้ย มันบ่ได้มาเด้อครับเบิ่งนี่ครับพี่น้อง
เต็มเลย เต็มเลย
พูดหลังเขียวเต็มคอนเลยครับ
ไม่ต้องเอาตัวไหนก้อนไอ้
ค่อยเอาตัวอ่อนครับอู้แค่ตัวอ่อนครับผมพี่น้อง
ตัวอ่อน
งามเด้อครับบัดเพีย
งามแล้วไอ้เนาะ
เพียเพีย อู้ไปฮอดพุ่นครับ
พี่
เอาเลยครับบัด
เก็บตั้งแต่ค้อนทำ
<laughs>
พี่น้องบ่เห็นขอไฟแล้วจ้ะ
นึกว่าสิบ่มีเก็บแล้วเนาะ
อ่อนเนาะ
มาถ่ายคลิป
ยังแต่สิพากันลงมาพี่น้อง <laughs> ไม่เบิ่งค้อนที่เขาเก็บหลายๆบ่มีเนาะไอ้เนาะ
ทั้งพี่ แม่นครับผม แม่นครับ
ค้อนใดก็บ่มี
มาถ่ายผู้ทั้งพี่น้องบอกผิดเด้อครับว่าถ่ายคลิปถ่ายผู้ครับผมทั้งพี่ เห็นอยู่ครับผม ดอกงามๆครับนี่อ่อนแท้ครับบัด
อ่อนจ้ะ ใบหูอันนี้รุ่นนี้
นี่ที่พอดีครับแกง
แม่นจ้ะ
ออนไลน์ก็บ่แซ่บเด้อครับ
เมื่อกี้ค้างออเดอร์ผู้ใดก็เมื่อกี้ก็สิได้ จัดส่งให้ผู้ที่เมื่อกี้ค้างซะก่อนเด้อจ้ะ
จักสิหลายๆได้น้อยปานใดเนาะ
จังสิได้ <laughs> จังสิได้หลายไป
จักสิมีหลายปานใดครับเฮ็ดออกแบบ
เพราะว่าเมื่อกี้ก็ค้างหลายหลายเจ้าเติบอยู่เนาะ
นี่นะครับ นี่ครับเอาเต็มตาปลุอยู่ครับแต่ก็คมลงได้ครับผมเฮ็ดบดบ่คือเฮ็ดแนวอื่นครับผมพ่นอยู่ปลายเพิ่นก็สุบพุ่น
แม่น
เฮ็ดสุบครับผม เฮ็ดสุบก็สิ
นี่ล้างเขียวเนาะ
ใส่อีกตาหนึ่งเด้อครับเฮ็ดสุบหลังเขียวนี่ครับผม
อันนี้เมื่อกี้เก็บมาในโตนะคะ
เฮ็ดกระด้าง
4-5 ดอก
กระด้าง4-5ดอกเก็บใส่ตาอีกตาหนึ่งสิใส่กับเฮ็ดสุบนี่แล้วเนาะเมื่อกี้
แม่นจ้ะอู้ยขอนยังเปียกแห้งอ้าย
เนาะ
เปียกแห้งมึงนี่ถึงว่าเพิ่นออกบ่ค่อยดีดอกบ่ใหญ่คือ ดอกก่อนเนาะ
แม่นครับ
เปียกจนขอนขึ้นน้ำพี่น้องเอ้ย
ต่อเรื่อยๆเด้อครับว่าหันนี่หยุด พักโทรศัพท์ครับว่าหัน
โทรศัพท์ เพิ่นหอนเนาะ
แม่นครับโอ้เป็นสั่นเลยนะเมื่อกี้
เป็นสั่นที่ละอ้ายเฮาก็ บ่ได้นำมาเบิ่งเนาะเพราะว่าขอนมันเพิ่นอยู่กับไกล
แม่นครับ
ไกลแฮงจ้ะ
คันมามื้อวานก็สิพอดี มื้อวานมื้อก่อน ปลายขาว
มื้อเฮามาเอาเห็ดผึ้งดำ สิพอดีได้แกง
แม่น บ่ฮู้ว่าเพิ่นออกหลายนี่แหละ
บ่ฮู้ว่าเพิ่นออก เฮาก็เบิ่งแต่แถวทางลงเนาะ
แม่น
เห็นหน่อยๆ มาเหยาะแม่แยะ
เอา มื้อนั้นเอาไว้ก็ได้เด้อแม่กิ๊ก เอาตั้งแต่ดอกอันนั้น
อันนี้ อันสวยๆ ไป
อันสวยๆ เพิ่น ยังมีทางปลายอีกเด้ เห็ดสุก
อันนี้เก็บออกทิ้งเฉยๆ เก็บทิ้งเลย ให้มันออกนะ
ถ้าบ่เก็บออกมันก็ค่อยเกิดบ่ค่อยดีเด้เนาะแม่กิ๊ก
จ้ะ
เอาไปเอาทางปลายบัดนี้แม่กิ๊ก ทางปลายเพิ่นงามอยู่ครับ
เป็นเห็ดสุกแต่ว่าสุกงามเนาะ
สุกหลังเขียวงามครับผม
จ้ะ
โอ้ เห็ดสุกก็ได้คมลงอีกครับ มาค้อนข้างกันครับผม
อันนี้เป็นอันนี้ อ๋อ อันนี้แห้งเลย
อันนี้แห้งเอาออก นี่เอาตัวอ่อนๆ นี่ครับผม
อ่อนอยู่จ้ะ
ปลายขาวเนาะ
แกงได้
แกงได้เนาะ แล้วพอกิ๊กมักแบบนี้แหละ ยำปุดๆ ดีครับ
เพิ่นออกอยู่ แต่ว่าขาเพิ่นอยู่ในนะ
เป็นขอนแก่นหลอนเนาะ
จ้ะ ไม่ได้เนี่ย นี่เดี๋ยวนี้งามเลย จ้ะ
พี่อยู่ฝั่งพี่เมื่อกี้ เอา เก็บสะสมไปเรื่อยๆ ก็สิได้อยู่ดอกครับ
งามอยู่เนาะนี่เนาะ
แม่นครับ
เบิดแล้วเนาะ
เบิดแล้ว นี่ไงครับ
งามอยู่เนาะ
งามอยู่ครับ เก็บไป
โอ้ย เก็บมา มาแต่สิบ่ได้เฮ็ดพี่น้อง
<laughs> ไป ไปหาขอนใหม่ไปเรื่อยๆ ครับผม
เนาะ
นี่ก็นี่งาหน่อยเพิ่นเนาะ
แม่นจ้ะ
งาหน่อยๆ ครับผม
งาใหญ่บ่ออกเนาะ
ต้น
บ่แม่นงาใหญ่ ขอนใหญ่บ่ออก
ขอนใหญ่บ่ค่อยออกครับ
แล้วก็รุ่นแกงอยู่จ้ะนี่
เอาตัวนี้
นี่ ขอนนั้นก็มีงานั่นเนาะ
นี่บ่ นี่หน่อยเห็นบ่ ไปเอาตัว
งา งา จริงๆ
เล่มนำงาหน่อยนำหยังสิล่ะครับ
แม่นจ้ะ
ใต้ขอนบ่มี คือจะมันมีใต้ไม้ตัวทับ
อ๋อ เห็นบ่ เมื่อกี้อยู่ทางนี้แนมบ่เห็นเด้อล่ะ
เอาใส่ ไป ไป โอ้ เข้าท่าอยู่ครับ ขอน
ขอนไหนเนาะ
พุ่นเลยครับ ไปฮอดพู้น
ค่ะ
พุ่น สุดพุ่นครับ แต่ให้หนาตื่นๆ บ่หนาครับ
แกง แกงอยู่เนาะ
รุ่นแกงอยู่ครับ
จ้ะ
งามอยู่เนาะ
งามจ้ะ คิดสิใส่กระตานี่ก่อนเด้อจ้ะ
แม่นครับ มันค่อยเลือกเอาก็ได้ดอกครับ
ขาสั่นอ้าย
เป็นขาเหี่ยนๆ เนาะ
ขาสั่น ดึงแบบว่าขาติดขอนเลยนะ
เออ
ดึงยาก ดึงยากค่ะ ขาบ่ยาวดอกบ่
ไป
อวบ
ดอกบ่อวบบ่ใหญ่เนาะ
ดอกบ่อวบขาบ่ยาว แต่แกงได้ค่ะ แกง
ดึงยากอยู่เนาะ
ยาก ขอนก็เปียกเด้ แต่ว่าขอนตากแดดซะแท้ก็บ่ออกมาเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าแดดมันแฮงหลายมันก็แห้ง ออกบ่ได้แม่กิ๊กว่า ขอนนี่เพิ่นก็อยู่ฮ่มแน่เด้ เพิ่นจั่งออก อาจจะอยู่ดอก สมกันเลยจ้ะ จั่งไปแยกเนาะ
แม่นครับ นี่กระตานี่ครับผม เต็มนะครับ ตานี่
นี่ดอกนี่ ยังหรือ อ๋อ อ่อนอยู่
อ่อนอยู่
จ้ะ
เนาะ ออกจากขอนเห็ดมาพ้อบักเอิกครับผม หรือว่าเขาเอิ้นว่าหยังนะ
บักเอิก หรือว่าบักเขือข่าย
เขือข่ายครับผม
ใส่ตำบักหุ่งเนาะ
นี่ครับ
เห็นบ่ สุก สุกหลายแล้วพี่น้องแม่ เกิดเองเด้อค่ะนี่
เกิดโดยธรรมชาติ
แม่นจ้ะ
อยู่ป่าอยู่เขาครับผม จ้ะ เดี๋ยวไปใส่ตำบักหุ่ง ตำบักถั่ว
ใส่ส้มตำ
ครับผม
หรือว่าใส่เผาใส่แจ่วก็ได้เนาะ
แม่นครับ ออกส้มๆ เนาะเพิ่นนี่เนาะ
แม่นค่ะ
แทนมะนาวได้
เอาสิใส่หยัง ใส่ถุงไว้
ใส่กระตาไปก่อน เดี๋ยวค่อยใส่ถุงเมื่อกี้ แต่ว่าเก็บยากแล้ว เพิ่นนี่หนาม
หนามแล้วเพิ่นก็มีขนด้วยเนาะ
ใบคือกันกับ
ใบบักเขือบักแข้งเฮานี่เนาะ
แม่นครับ เอามาให้แม่กิ๊กเก็บไว้เลยครับผม พี้เด้อครับพี้
เออ
มันสุก มันสุกครับผม ข้างขอนเห็ดก็มีเห็ดขับออกเลยครับ
งามหน่อยเนาะ
ข้างขอนเห็ดบดเนาะ
แม่นจ้ะ
ขับออกนี่ก็แซ่บคือกันเลยครับ
แบบกันกับเห็ดขอนเฮานี่ล่ะจ้ะ
แต่เพิ่นบ่ได้ออกในขอนแคนเนาะ
แม่นจ้ะ
ขอนเต็งแซงครับผม
นี่จ้า
นั่นแหละดอกหนึ่ง โอ้ ตัวซุปก็มี ตัวแกงก็มี ครับผม
เห็ดออกแบบนี้เป็นตาขานเนาะ
ออกบ่เฟิด
ออกบ่หลายพี่น้อง ก็ใส่คำว่าเล็มเนาะ ต้องเล็มจั่งสิได้แกง
นี่ครับ
พี่เอาดอก พี่งามแฮง จ้ะ
ตัวนี้มันไปขาวคือแกงกิ๊ก
แกงได้แกงได้
แกงตัวนี้ งามอยู่เนาะ
จ้ะ
ขอนละเล็กละน้อยครับผม เล่มมาเรื่อยๆ พอสิพ้อขอนบินบ่มีเลยครับผม
บินบ่แห้ง
บินพอกระเทิน
ได้ แต่ว่าคือแห้งไปเลยเด้อล่ะ
ดอกไม้เพิ่นเนาะ
แม่น
งามอยู่ครับ ถือว่างามอยู่ครับ ช่วงเห็ดบ่ค่อยออกดีปานใดเนาะ
แม่นจ้ะ แกงได้
เอาครับ ตาแรกตาสอง ก็สิเต็มสูสีกันไปแหละครับ ทั้งเห็ดสุบกับตาสอง เอาใส่กันเลยเนาะแม่กิ๊ก
แม่นจ้ะ ดอกมุกเนาะ
ดูงาเพิ่นเนาะ
งาค่ะพี่น้อง อีกดอกหนึ่ง ซ้ำนี่
<laughs> เล็มครับ ผ่ากลางภูมาครับผม ขึ้นจากหาเห็ดบดมา มาเบิ่งเห็ดเผิ้งดำนะครับผม เผิ้งข้าวกำ
ผ่ากลางภูมาเนาะ นึกว่าสิบ่มี
นี่ครับ ยังเห็นอยู่ครับ
จ้ะ
มาเก็บมื้อนั้นก็ว่าบ่มีดอกน้อยเลยเด้ครับ ครับ ยังเห็นอยู่ครับนี่ครับ
เป็นไหม เฮาบ่เห็นเพิ่นมาจักแล้วมื้อนั้นเพิ่นน่ะ
เนาะ
จ้ะ
เพิ่นอีกแล้วพุ่น ยังงามอยู่ครับ สิได้เลาะเบิ่งอยู่ดอกครับ โอ้ย ดำยังงามอยู่ครับ
จ้ะ พี่ว่า นี่จ้ะ
โอ้ย ยังงามอยู่เลย
แม่นจ้ะ พี่
เอ้า คือเป็นกลุ่มอยู่ครับ
นี่ว่ะ พี่ก็ว่าบ่แม่นเอ็ดมาส่องมา
โอ้ นั่นสามดอกเลยครับ จ้ะ ยังงามอยู่ครับผม
นิ่งๆ อยู่เนาะ
นิ่งๆ ครับผม โอ้ อีกสองครับผม โอ้ เห็ดบดกะ ขอนมีขอนบ่มีเด้อครับผม
เห็ดบดก็เกิดห่างๆ เนาะ
แม่นครับ หลายแต่ขอนบ่มี
อีกจ้ะ เอา ซุ่มดีอยู่อ้าย
มาพ้อเห็ดผึ้งกำอีกเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้ะ
ดอกงามๆ หลายดอกอยู่ครับ นี่ครับผม ดอกโตออกแตกดีขนาดครับผม
จ้ะ พี่อีก
พ้อเรื่อยๆ เด้อครับบัด
อ๋อ เป็นตาเสือ บ่
สิได้เลาะเบิ่งเพิ่นนี่แหล้วเนาะ อีกต่อไปเนาะ
แม่นจ้ะ จ้ะ ซุ่มดีอ่ะ เอ้ย บ่แห้งเลย
นี่อีกดอกหนึ่งครับ อันดอกน้อยๆ ก็ยังมีขึ้นมาอีกเด้นี่เนาะ
จ้ะ อีกดอกจ้ะ
แม่นครับผม
งามๆ อยู่เนาะ
แม่นครับ โอ้ สวยงามครับผม ครับอีกสองครับผม
เอาแพ็คคู่เนาะ ใกล้กัน
แต่ว่าก็ เริ่มขาจอยลงแน่แล้วเนาะ
แม่น
คนอีกดอกนึงไม่ใช่
จ้ะ
โอ้คนอีกดอกนึงไม่ใช่ ดำหน่อยๆออกมาใหม่อีกเด้
แม่นบ่พ่อกิ๊ก
โอ้คนยังมีใหม่ออกมาเรื่อยๆอยู่ครับ
โอ้
ถ้าฝนไปตองก็มีครับ จักสิว่าจังใดเด้อครับบัดนี้
เป็นบรรยากาศครึมๆคือฝนสิตกนิดหน่อยเนาะ
แม่นครับ
อันนี้เห็ด ผึ้งหอมจ้ะ
อีกครับผม ดอกงามๆตกปอกอีกคือเก่าครับผมนึกว่าเพิ่นจะเวิร์ดตั้งแต่มื้อนั้นเนาะ
แม่นจ้ะ
เพิ่นก็ยังมีมาอีกอยู่ครับผม
ยังร้อยเกิดอยู่เนาะ
แม่นครับ
<laughs> ว่ามันสิเบิดแต่มื้อนั่นล่ะ
มื้อเช้านึกว่าสิบ่หมานเฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ยขึ้นมาก็ เห็นเห็ดบดหน่อยๆเนาะ
ท้อหลายของเช้านี้
พอหลายครับผมนั่นเฮ็ดใส่น้ำกันได้ครับก็เห็ดบดเห็ดผึ้งดำครับผม
จ้ะ
โอ้ยดินสุดสิแห้งเนาะ
ดินก็แห้งแห้งพี่น้องเห็ดก็อยากออกอยากออก
แต่ว่าก็ดินซ้ำนี่ก็เกิดได้อยู่ดอกครับอีกจักหน่อยพุ่นล่ะครับสิบ่ได้ โผดินขึ้นมาใหม่ก็มีครับผม โอ้
พริกดอกน้อย
แต่ก็โผใบตองขึ้นมาก็แห้งๆคือเก่าครับ โอ้ยชุ่มชื้นอยู่เด้อครับ
จ้ะ คุณน่ะโอ้ยอ่ะ
โอ้ยครับ
โอ้ ยตอนตอนแฮะ ตอนที่เสียมันหลายจัง
พี่เสือเพิ่นมาวางไข่คือเก่าเหรอครับ
โอ้ ว่า หลายแฮง
เอ็มเลยครับผม ปะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกคนทุกท่านครับผมได้เวลาพากลับบ้านแล้วครับผมเพิ่มผลงานก็ไม่กิ๊กเลยครับว่าได้เห็นอย่างไรครับผมมื้อนี้ ได้หลายปานใดเนาะครับขึ้นมาพูดจองมื้อนี้ครับผม นะครับนั่งแม่ขี้นากตอมตายนะครับ <laughs>
มาแล้วจ้า
นี่แหละครับผมผลงานมื้อนี้
ผลงานวันนี้เนาะ
ครับผม
มานำหาเห็ดบดขอหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
กะหมานอยู่จ้าพี่น้อง ตอนแรกก็นึกว่าสิบ่หมานพี่น้องเอ้ยย่างจนเคิงผู้ จนท้อหน่อยเนาะจนว่าสิหาลายอวยกลับพุ่นละจ้า ปานนี้เขาไปเบิ่งขอนหนึ่ง พอดีจ้ะพี่น้องเห็น ก็เลย
เล่มไปเรื่อยๆเนาะ
นำค่ะได้นำต่อค่ะก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะบัดนี้พอไปเรื่อยๆหมองละเล็กละน้อยจะออกบ่หลายเด้อจ้ะรอบนี้น้อยเนาะ
แม่นครับผม
ออกหน่อยแห่งจะได้หมานทุกรุ่นทุกรุ่นเลยค่ะมีทั้งรุ่นอ้อๆแล้วก็รุ่นปลายขาวแล้วก็รุ่นหลังเขียวหน่อยเนาะ
แม่นครับซุปก็มีครับผม
แต่ว่าในกระตานี่จะมีแต่ปลายขาวกับแกงเด้อค่ะ ตานี่จ้ะ
แม่นครับผม
ส่วนกระตานี่ ข้างล่างก็จะเป็นเห็ดกระด้างเห็ดแห้งเนาะไอ้ดอกใหญ่ๆที่เมื่อกี้เก็บให้เบิ่งค่ะแล้วจ้ะ
ครับบ่หลายดอกดอกครับ
ค่ะ แล้วก็หลังเขียว ปลายขาวค่ะ แล้วก็เฮาก็มาเก็บเห็ดผึ้งข้าวกำน้อยเนาะ
แม่นครับผม
นึกว่าเพิ่นเบิดไปแต่มื้อนั้น แว่เบิ่งผัดเห็นเกิดขึ้นอีกอยู่ค่ะพี่น้อง ดินแห้งแห้งแต่ก็เกิดคือเก่าจ้ะ
แม่นครับผม
<laughs> ก็มีแต่อยู่ข้างบนนี่ล่ะค่ะ เห็ดผึ้งข้าวกำ
ครับผม สรุปว่า
ก็พ่อกิ๊กก็เก็บบักไข่ บัก
โอ้ นี่ครับ
บักเขือข่ายน้อยเนาะ
บักเขือข่ายครับผม นี่ครับผม
บักเขือข่ายหรือว่าบักเอิกค่ะ ภาษาอีสานบ้านแม่กิ๊กเอิ้นบักเอิกเด้อค่ะ
ตำใส่บักหุ่ง ตำเฮ็ดแจ่วครับผม แซ่บเบิดเท่านั้นครับผม
จ้า
สรุปว่าหมานอยู่ครับมื้อนี้
สรุปว่าหมานอยู่จ้า สำหรับคลิปมื้อนี้วันที่ 18 เนาะค่ะ ธันวาคม ปี 66 แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากไว้นำอีกคลิปหนึ่งเนาะจ้า ถ้าชื่นชอบวิดีโอจังใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งนำเนาะจ้า เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ จากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม ทุกการติชม ทุกกำลังแรงใจคือเก่าจ้า ขอบพระคุณ FC ทุกคนทุกท่านเนาะจ้า ที่ส่งกำลังใจมาให้พ่อกิ๊กกับแม่กิ๊กจ้า
ครับผม ขอบพระคุณหลายๆ ครับผม
จ้า ก็สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้จ้า เอาไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดจ้า มื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กขอตัวกลับบ้านก่อนจ้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม สวัสดี FC เบิดสู่ผู้สู่คนครับผม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม ทุกการติชม ทุกกำลังแรงใจคือเก่าครับผม ขอบพระคุณหลายๆ ครับผม ที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยครับผม ขอบคุณครับผม กลับบ้านครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ว่าแม่กิ๊กพ่อกิ๊กสิพาไปหาหยังครับผม ไปครับบ้านครับผม